ครับแน่นอนทุกคนติดตาม หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงก็รู้ว่าตอนนี้เรา casting กันอยู่
มี Reality Casting ที่อยากจะภูมิใจเสนอนะคะ เพราะว่าเราพยายามเฟ้นหาพิธีกรหน้าใหม่ที่เป็นเหมือนกับตัวแทนคนดูกับ Reality Casting คัดจากหลักร้อยมาจนถึงหลักสิบ ยี่สิบ กว่าคนที่เหลืออยู่เป็นใครบ้างไปชมกันเลยค่ะ
จะบุกลุยไปสู่ฟ้าขอเพียงเธอมาอยู่ในหัวใจ แล้วรักจะทำให้เราผูกพันดังวันฉันรออยู่ ถ้าหากมีเธอคือจุดหมายถึงแม้ต้องตายจะไปหาเธอเพราะรู้ว่าใจที่ยังหวนกันจะมีแค่เธอเท่านั้นโอ้โหเธอ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนนี้ครับ
สุดยอดมาก ๆสำหรับ Reality Casting สั้น ๆ อยากจะบอกทุก ๆ คนให้เข้าใจนะคะว่า เป็นการประกวดหรือว่าการ casting ที่ถือว่าไม่มีผลแพ้ ไม่มีผลชนะ และไม่มีรางวัลให้ แต่สิ่งที่เรามีให้ก็คือโอกาสในการร่วมงานกับรายการ หนึ่งร้อยหกสิบแปด
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสตรงนั้นคุณจะได้รับและมายืนอยู่ตรงนี้พร้อมกับพวกเรานะครับเราพักโฆษณาสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงไอทีของ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงสักครู่ครับ